บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับก็ขอกล่าวสลามแด่พี่น้องนะครับ ผู้ร่วมนะครับงานในวันนี้ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับนะครับในโครงการนะครับงานมนุษยธรรมเพื่อมนุษยชาตินะครับในหัวข้อนะครับเซาฟะนับกออูนานะครับเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราเป็นเยาวชนนะครับถือว่าเป็นเยาวชนที่อัลลอฮ์ทรงเลือกให้เป็นมุสลิมนะครับแต่ว่าในสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่เองนะครับแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ที่อื่นไม่ว่าจะเป็นโคโซโวนะครับพี่น้องหลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าพี่น้องบางท่านเนี่ยอาจจะรู้จักนะว่าเหตุการณ์นะครับที่เกิดโคโซโวบอสเนียเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเชชเนียเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าแคชเมียร์นะครับ ซึ่งพื้นที่ขัดแย้งเนี่ยมีต่างๆมากมายนะครับบนพื้นปฐพีแห่งนี้นะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมได้อยู่กับผู้ร่วมเสวนาของผมนะครับทั้งสองท่านนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับทั้งสองท่านนะครับก็มีความรู้นะครับในด้านทางการเมืองแล้วก็สถานการณ์โลกปัจจุบันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่น้องทั้งสองท่านเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนนะครับ ในสาขารบสหรือว่าในสาขารัฐศาสตร์โดยตรงนะครับแต่ว่า ทั้งสองคนนี้นะครับก็มีพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์โลกปัจจุบันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอใครนะครับขอแนะนำนะครับวิทยากรผู้ร่วมเสวนาทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนะครับคนแรกที่อยู่ใกล้ผมนะครับนายอับดุลลอฮ์จารุงนะครับตอนนี้นะครับกำลังศึกษาสาขาภาษาอังกฤษนะครับชั้นปีที่4นะครับมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับขอมานะครับก็นะครับในสำหรับท่านถัดไปนะครับจะเป็นนายมุคลิสเฮมรานะครับตอนนี้ก็กำลังศึกษานะครับสาขาอุซุลุดดีนนะครับคณะ อิสลามศึกษาและนิติศาสตร์นะครับก็มหาวิทยาลัยฟาตอนีเช่นกันนะครับ พี่น้องศรัทธาพี่น้องที่รักนะครับและศรัทธาชนนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายนะครับ หากเราพูดนะครับถึงเยาวชนนะครับเราจะดูว่าสังคมไหนเนี่ย ครับสังคมไหนเนี่ยมีความเข้มแข็งหรือว่ามีความอ่อนแอเนี่ยเราต้องไปดูเยาวชนในสังคมนั้นๆนะครับ ถ้าเยาวชนในสังคมนั้นๆเนี่ยติดยานะครับหรือว่า อยู่กับอบายมุขนะครับจะสอนให้เห็นว่าสังคมนั้นเนี่ยจะเป็นสังคมที่ จะมีความนะครับจะมีความตกต่ำในอนาคตแต่ว่าถ้าสังคมไหนนะครับที่ เยาวชนมีความเข้มแข็งนะครับมีการทำงานศาสนานะครับอยู่ในร่องในรอยของอิสลามเนี่ย จะบอกได้เลยว่าสังคมนั้นในอนาคตนะครับอินชาอัลลอฮ์จะเป็นโมเดลนะครับในสังคม อื่นๆนะครับจะเป็นสังคมอิสลามนะครับที่จะนำแบบอย่างนะครับให้แก่ผู้คนในสังคมแล้วก็เพื่อนสังคมในรอบบ้านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาคุยนะครับในประเด็นในเรื่องของสถานการณ์โลกนะครับแล้วก็บทบาทของเยาวชนมุสลิมนะครับที่มีต่อสถานการณ์โลกนั้นๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องประเด็นนะครับมีประเด็นจะพูดในนะครับในสองรายการด้วยกันนั่นก็คือประเด็นแรกนะครับสถานการณ์โลกนะครับโดยทั่วไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นในการพูดนะครับสถานการณ์มุสลิมนะครับที่อยู่ละแวกใกล้ บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมขอถามนะครับวิทยากรผู้ร่วมเสวนาท่านแรกนะครับ นายอับดุลลอฮ์จารุงนะครับอยากจะถามว่า บทบาทเยาวชนมุสลิมที่มีต่อสถานการณ์โลกโดยรวมนะครับเราจะมีจุดยืนยังไงนะครับแล้วก็ช่วยอธิบายนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยโลกของเรานะครับเต็มไปด้วยอะไรบ้างหลังจากที่ว่ามีกระแสนายวันวันนะครับที่ว่ามุสลิมเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับหรือว่าเป็น terrorist เนี่ยถามว่ามุสลิมเรานะครับจะมีจุดยืนยังไงบ้างแล้วก็ช่วยอธิบายนะครับรายละเอียดนั้นๆนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
بسم الله الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ <coughs> นะครับ ก่อนอื่นก็ สำหรับหัวข้อที่ผมได้รับมานะครับก็คือจะเป็น สถานการณ์ในโลกปัจจุบันนะครับก็คือส่วนมากจะเน้นไปทางตะวันออกกลางนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตะวันออกกลางนะครับพี่น้องของเราได้รับความอะไรเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบ คือแทบจะทุกประเทศในประเทศอาหรับนะครับ ผมอยากจะบอกว่านั่นคือผลของมันนะครับมันคือ effects แต่มันไม่ใช่ cause นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ cause นะครับ ที่เกี่ยวกับ IR นะครับก็คือ International Relation นะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่า ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วมันมีผลประโยชน์ซับซ้อนอะไร อยู่เบื้องหลังนะครับเพราะว่าในทาง politics แล้วเขาบอกว่า there is no politics behind politics but interest จะไม่มีการเมือง ในเป็นเบื้องหลังของการเมืองนอกจากผลประโยชน์นะครับ ก่อนอื่นต้อง ไล่สถานการณ์ก่อนนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์คร่าวๆนะครับก็จะเป็นพวก สงครามโซเวียตแล้วก็อัฟกันนะครับในสมัยสงครามเย็นนะครับซึ่ง อเมริกาสนับสนุนชาวอัฟกันให้ต่อสู้กับโซเวียตนะครับแล้วก็จุดหักเหนะครับจุดที่ทำให้ทั่วทั้งโลกเกิด ความรู้สึก Islamophobia นะครับก็คือกลัวมุสลิมก็คือเหตุการณ์ 9/11 นะครับก็คือ11 กันยาที่ เขาบอกว่าผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะห์จากซาอุนะครับส่วนมากก็คือเอาปล้นเครื่องบินแล้วก็ไปชนที่ตึกแฝดนะครับ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของ Islamophobia นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นภายใน3วันนะครับคือปกติเวลามีเหตุการณ์ก่อการร้ายอะไรต่างๆนะครับเขาต้องใช้เวลาหรือว่า ระยะเวลาในการ investigate ก็คือการ สอบสวนว่า ใครเป็นคนทำแล้วทำทำไมนะครับแต่สหรัฐในช่วงนั้นก็คือประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะครับ เขาใช้เวลาแค่3วันในการสรุปทุกอย่างว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากพวกนี้แล้วก็สั่งบุกอิรักเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาอ้างก็คือบอกว่าอิรักมีอาวุธ ทำลายล้าง มีอาวุธที่ร้ายแรงมากที่สามารถที่จะทำลายล้างมนุษยชาติได้นะครับ ซึ่ง ในที่นี้อเมริกันก็คือยกตัวเองเป็นผู้พิทักษ์นะครับคือต้องไปปราบอาวุธนั้นนะครับแล้วก็จากนั้นเหตุการณ์คร่าวๆนะครับก็จะเป็นอาหรับสปริงเริ่มด้วย ตุนิเซียอียิปต์ลิเบียเยเมนแล้วก็ซีเรียนะครับ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่เราไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือไอซิส ไอซิส คือ เริ่มแรกที่สุดนะครับเท่าที่อ่านมานะคือ 2011 นะครับแต่ว่าสามารถครองซีเรียได้ใน ไม่ใช่ครองซีเรียนะครับของอิรัก เกิดขึ้นในอิรักแล้วก็ครองแถวนั้นนะครับก็คือสมัย 2014 นะครับ แล้วก็ ถ้าเรา เคยฟัง ประธานาธิบดีอเมริกาครับบารักโอบามาเวลาเขาพูดถึงไอซิสเขาจะไม่เรียกไอซิสแต่เขาจะเรียกว่าไอซิลนะครับ ISIL นะครับ ซึ่ง L ด้านหลังคือจะย่อมาจากเลวันต์ก็คือดินแดนตะวันออกนะครับก็คือเขาบอกชื่อของเขาก็บอกแล้วว่าไอซิสเป็น เขาเรียกว่าผู้ก่อการร้ายหรือว่า อะไรต่างๆที่เราจะมโนไปนะครับก็คือ เขา จะพยายามที่จะเอาในแถบตะวันออกกลางทั้งหมดนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ ไม่เชิงล่าสุดนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ ส่งผลให้ ประชาชนชาวซีเรีย เสียชีวิต มากขึ้นก็คือจากเหตุการณ์ที่รัสเซียส่งทหารเข้ามานะครับในปลายเดือนกันยาของปีที่แล้วนะฮะ อันนั้นคือเหตุการณ์คร่าวๆนะครับ แล้วก็จากนี้ ประเด็นของผมจะพูด2ประเด็นหลักๆก็คือมันเกิดอะไรขึ้นมันมีผลประโยชน์อะไรซับซ้อน1ประเด็น แล้วก็ ผลประโยชน์ที่ชาติพันธุ์หรือว่าประเทศไหนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับอันนี้คือประเด็นที่2ประเด็นแรกนะครับ เราจะพูดถึง เขาเรียกว่า Heart Island นะครับคือถ้าแบ่งเป็นแผนที่โลกนะครับ แผนที่โลกหลักๆก็จะมีอยู่ที่เอเชียยุโรปแล้วก็แอฟริกานะครับก็คือจะมี3ทวีปที่มันเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกันนะครับส่วนทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้หรือว่าออสเตรเลียนะครับ ทวีปนั้นก็คือจะอยู่แยกถัดไปฉะนั้นแล้ว ถ้าพูดถึงโลกนะครับถ้าพูดถึงความสำคัญของโลกความสำคัญหลักๆก็จะอยู่ที่เอเชียยุโรปและก็แอฟริกานะครับ ในสมัยก่อนทวีป อเมริกานะครับทวีปอเมริกาจะเป็นทวีปที่เนื้อหอมมากเพราะว่าสมัยก่อนนะครับน้ำมันยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับตอนนั้นจะเป็นแค่ทองคำหรือว่าแร่ธาตุต่างๆนะครับ ผู้คนในทวีป3ทวีปนี้ก็จะไปหา ธาตุใหม่ๆนะครับก็คือทองคำอะไรต่างๆที่ New World นะครับก็คืออเมริกา แต่ว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าฮาฟอร์ดแมคเคนเดอร์นะครับอันนี้คืออาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับสมัย 1904 นะครับคือ100 ปีที่ผ่านมานะครับเขาได้ทำนายไว้ว่า The Heart Island ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นกล่องดวงใจนะครับกล่องดวงใจของชาวโลกจริงๆจะอยู่ใน3ทวีปนี้ และเขาได้ระบุอีกว่า ใน3ทวีปนี้ในอนาคตจะมีการแข่งแย่งชิงดีกันนะครับ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าหลังจากที่มนุษยชาติค้นพบน้ำมันนะครับ น้ำมันก็กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด สำหรับ ทุกคนนะครับทุกประเทศที่ต้องใช้ประเทศไหนไม่ใช้น้ำมันไม่มีใช่ไหมฮะไม่มีครับผม จากนั้นก็เขาเรียกว่า ประเทศไหนที่สามารถที่จะครอบครองน้ำมันได้ก็คือประเทศที่สามารถจะควบคุมพลังงานได้เมื่อควบคุมพลังงานได้ก็สามารถควบคุมการเงินได้แล้วก็เมื่อสามารถควบคุมการเงินได้คุณก็สามารถควบคุมโลกได้นะครับ สิ่งที่เรามองเห็นณซีเรียตอนนี้นะครับเราอาจจะบอกว่าเป็นสงครามระหว่างซีเรียแล้วก็ ชาวซุนนี ที่เป็นฝ่ายต่อต้านแล้วก็รู้ว่ากับ ชีอะห์ที่เป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่จะบอกว่าไม่ใช่ 100% นะครับแต่ว่า หลักๆมันไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะฮะ นะครับ หลักๆก็คือจะเป็น อย่างที่เรารู้นะครับว่าหลังจากสงครามเย็นอเมริกาจะเป็นผู้ครองโลกเพียงคนเดียวคือเป็นประเทศเดียวแต่ว่าณตอนนี้รัสเซียได้มา มีบทบาทนะครับรัสเซียได้มามีบทบาทในตะวันออกกลางด้วยก็คือ รัสเซียได้บวกผนวกกับจีน แล้วก็กลายเป็น มหาอำนาจขั้วที่2ที่จะมา แข่งขันกับมหาอำนาจเดิมก็คืออเมริกานะครับ สมมติว่า เราเป็นมาเฟียนะครับหรือว่าเราเป็นจิ๊กโก๋ใน ซอยนะฮะ เวลามีอะไรนะคือว่าจิ๊กโก๋พวกใหม่นะครับจะมายึด สิ่งอะไรซอยที่เราคุมอยู่นะครับเรายอมไหมเราไม่ยอมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็เลยเป็นว่า แต่หน้าที่นี้คือไม่ใช่ซอยแต่เป็น น้ำมันนะครับคือ รัสเซียจีนนะครับคือเป็นพันธมิตรที่ดีกับอิหร่านนะครับซึ่งอิหร่านกับอิรักก็เป็นคนที่มีน้ำมันเยอะที่สุด แล้วก็อเมริกาก็ ร่วมมือกับซาอุดีในการสร้างเปโตรดอลลาร์นะครับ อ๋อครับผม แล้วก็ น้ำมันนะครับ น้ำมันเป็นสิ่งหลักๆที่ผู้คนต้องการมากจริงๆนะครับอเมริกาตอนนี้คือเงินดอลลาร์ของอเมริกาแทบจะไม่มีค่านะครับในด้านเศรษฐกิจโลกเพราะว่า อเมริกาเป็นประเทศเดียวที่ผลิตเงินโดยไม่ต้องใช้ทองคำไปค้ำประกันที่ธนาคารโลกนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขา รู้ว่าดอลลาร์คือเงินสกุลเงินของโลกแล้วก็สองก็คือ เขารู้ว่าเขาเป็นเปโตรดอลลาร์เปโตรดอลลาร์ก็คือไม่ว่าคุณจะซื้อน้ำมัน นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อน้ำมันที่ประเทศไหนในตะวันออกกลางคุณต้องใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อนะครับ นั่นบ่งบอกว่าเงินดอลลาร์จะมีคนซื้อจะมีคนแลกเปลี่ยนกับเงินดอลลาร์ไปใช้ซื้อน้ำมันตลอดเงินดอลลาร์ก็จะ เขาเรียกว่า จะมีคนใช้ตลอดนะฮะ นะครับ อย่างนะครับผมขอข้ามไอซิสเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับแต่ว่าหลักๆไอซิสในปัจจุบันก็คือจะเป็นพวก PMC นะครับก็คือจะเป็นพวก private military corporation นะครับคือจะเป็นพวกนักรบรับจ้างนะครับคือไม่ว่า รัฐบาล จ่ายตังค์แล้วจ้างเขาไปรบนะครับคือหลักๆถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาเองนะครับเนื่องจากเวลาไม่พอนะครับประโยชน์ อีกผลประโยชน์ที่2ครับผมจะสรุปนะครับก็คือ ถ้าเรามองไม่ต้องมองแบบ กว้างๆเลยในตะวันออกกลาง มีเพียงประเทศเดียวที่ไม่ได้รับผลกระทบของอาหรับสปริงก็คือประเทศ อิสราเอลนะครับ ประเทศอิสราเอลจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยจากอาหรับสปริงเพราะอะไร นะครับผม list ออกมานะครับหนึ่งก็คือ แผนการทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางสปริงนะครับก็จะมีทฤษฎีหนึ่งออกมาก็คือเอาปั๊มไม่เอาคนนะครับก็คือเขาจะเอาแค่น้ำมันแต่เขาไม่เอาคนอาหรับ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งในเมื่อประเทศรอบๆอิสราเอลนะครับอ่อนแอลง ใช่ครับประเทศรอบๆอิสราเอลอ่อนแอลงก็คืออาหรับทั้งหลายอ่อนแอลง ประเทศอิสราเอลแล้วก็อเมริกาสามารถเขา จะสามารถยึดครองแล้วก็สร้างเป็น Greater Israel นะครับก็คือ Greater Israel นะครับ Greater แปลว่าใหญ่อิสราเอลก็คือเป็นอิสราเอลยุคใหม่นะครับซึ่งอิสราเอลยุคใหม่นี้ก็คือเป็นดินแดนพันธสัญญาที่ เขายิวเขาอ้างว่า พระเจ้าได้มอบให้เขานะครับถ้าเราไป พิมพ์ Google ดูก็จะรู้ว่า Greater Israel เป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อิสราเอลจะได้ประโยชน์ก็คือน้ำมันแล้วก็มันจะมีพื้นที่หนึ่งที่เรียกว่าพื้นที่ ที่ราบสูงโกลานนะครับทางตอนตะวันออก เฉียงประมาณ no not เฉียงใต้ ประมาณเหนือแล้วก็ เข้าติดอิสราเอลนะครับพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดที่อิสราเอล กำลังใช้อยู่แต่ว่าเป็นพื้นที่ของซีเรียนะฮะเป็นพื้นที่ของซีเรีย ซึ่งในทาง กฎหมายระหว่างประเทศแล้ว รัฐอิสราเอลไม่สามารถที่จะเอาได้แต่ว่าณตอนนี้พื้นที่ตรงนั้นน่ะ กลับกลายเป็นว่าเป็นของอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะอะไร เพราะว่า หลังจากสงคราม6วันนะครับที่อาหรับบุกอิสราเอลนะครับแล้วก็อาหรับแพ้ อิสราเอลก็ยึดพื้นที่ตรงนั้นเป็นของตัวเองเลยก็พยายามสร้างร่างสนธิสัญญาอะไรต่างๆเพื่อที่ว่า จะยึดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่า UN แล้วก็สหประชาชาติประเทศทั้งหลายไม่ยอมนะครับก็คือไม่ให้อิสราเอลไปนะครับแต่ว่า UN บอกว่าจะเอาพื้นที่ตรงนั้นในการควบคุมเป็นเขตปลอดอาวุธนะครับคือสรุปง่ายๆก็คือ UN จะปกป้องพื้นที่โกลานเพื่อผลประโยชน์ของอิสราเอลนะฮะ แล้วก็ ผลกระทบทุกอย่างนะครับก็คืออย่างที่บอกเอาปั๊มไม่เอาคนนะครับผลกระทบทุกอย่างก็คือจะตกเป็นของ ชาวมุสลิมนะครับชาวซีเรียอียิปต์แล้วก็อะไรต่างๆที่อยู่ในตะวันออกกลางนะฮะ เพราะเขาจะเอาแค่น้ำมันแต่เขาไม่เอาบุคคลอาหรับนะฮะ
เลยละนะครับก็ขออนุญาตสักร้อยครั้งนะครับสำหรับผู้ร่วมเสวนาของผมเป็นท่านแรกนะครับบังอับดุลลอฮ์จารงนะนักศึกษาจากสาขาภาษาอังกฤษนะครับชั้นปีที่4นะครับก็จากที่ ผู้ร่วมเสวนาได้กล่าวมานะครับก็บอกว่า แท้จริงแล้วเนี่ยสถานการณ์โลกที่เกิดอยู่ณปัจจุบันโดยเฉพาะในพื้นที่ของตะวันออกกลางเนี่ยมีสาเหตุหลักๆก็คือ interest ก็คือในเรื่องของผลประโยชน์นะครับจริงๆแล้วเนี่ย บางประเทศเนี่ยเอาเรื่องของศาสนาเอาเรื่องของนิกายมาบังหน้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเมืองหรือว่าในด้านของเศรษฐกิจนะครับซึ่งในตะวันออกกลางเนี่ยจะมีน้ำมันเยอะมากนะครับจะมีน้ำมันเยอะมากแล้วจะมีประเทศที่เข้ามาแทรกแซงเพื่อจะเอาน้ำมันจากตรงนั้นไปนะครับนี่ก็คือสาเหตุนะครับอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาหรับสปริงด้วยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับตอนนี้นะผมขออนุญาตนะครับ ย้อนกลับมาดูที่ใน เอเชียตะวันออกนะใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะหรือว่าในอาเซียนของเราเนี่ยถามว่านะวันนี้เนี่ยเราก็มีปัญหาเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆเนาะแต่ละพื้นที่นี้ก็มีปัญหาในตัวของมันเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยยิ่งเป็นมุสลิมแล้วก็ยิ่งเป็นเยาวชนด้วยเนี่ยเราจะมีบทบาทหรือว่าจะมีจุดยืนต่อสถานการณ์โลกที่มีความเกี่ยวข้องต่ออาเซียนยังไงบ้างนะครับก็ผมแค่ขอเรียนเชิญนะครับผู้ร่วมเสวนาท่านที่สองครับ
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกับผมนายมุคลิสเหมราครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาอุซูลุดดีนนะครับคณะอิสลามศึกษาและนิติศาสตร์นะครับ ผู้ดำเนิน การเสวนาบอกว่าให้ผมพยายามสรุปกระชับภายใน 7 นาที แต่ผมขอ 10 นาทีนะครับ <laughs> เพราะว่าก่อนอื่นก็ต้องขอปูพื้นก่อนนะครับ ในส่วนของสถานการณ์ในโลกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับว่า มันมีอะไรที่เป็นที่น่าสนใจพิเศษเลยหนึ่งก็คือเราก็หลีกหนีไม่พ้นในส่วนของการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนนะครับทีนี้เนี่ยประชาคมอาเซียนมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกับผมก็ จะขอนะครับ ปูพื้นให้ ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมนะครับนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาเซียนเนี่ยเกิดขึ้นมาจาก สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ5ประเทศนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นค่ายเสรีประชาธิปไตยเพราะว่าในยุคที่สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเกิดขึ้นเนี่ยก็มีสงครามหรือที่เราเรียกว่าสงครามเย็นนะครับก็จะมีการขัดแย้งหรือว่าสู้รบกันในระหว่างโลกเสรีประชาธิปไตยกับสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งในภูมิภาคเอเชียเองก็มี สงครามเกาหลีแล้วก็สงครามเวียดนามนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อที่จะสกัดกั้น อิทธิพลของแนวคิดคอมมิวนิสต์ที่จะเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็มี5ประเทศใหญ่ๆนะครับที่ถือว่าเป็น founding father นะครับก็คือ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประเทศสิงคโปร์ประเทศมาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซีย5ประเทศนี้นะครับก็คือร่วมกัน ในการที่จะ ก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งสถานที่ที่ก่อตั้งก็คือเกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับ แนวคิดหลักๆก็คือเกิดขึ้นโดยฝีมือของคนไทยนะครับเป็นแนวคิดของคนไทยก็คือดร.ถนัดคอมันซึ่งในขณะนั้นก็อยู่ในสมัยของจอมพลถนอมกิติขจรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในขณะนั้นนะครับ แต่แล้วเนี่ย ผมจะไม่ขออธิบายแบบยืดยาวนะครับว่าอาเซียนมีอะไรบ้างแต่ว่าจะขออธิบายเลยว่า อาเซียนก็มีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเริ่มตั้งแต่ มีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ยในปีพุทธศักราช 2546 นะครับก็มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่บาหลีนะครับโอเคทีนี้ หลังจาก ก็มีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี พุทธศักราช 2550 นะครับก็จะมีการผู้นำสุดยอดผู้นำประเทศทั้ง10ประเทศนะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็คือมีอาเซียนแค่5ประเทศแต่หลังจากนั้นก็มีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น10ประเทศผลสุดท้ายเนี่ยผู้นำทั้ง10ประเทศตกลง เขาเรียกอะไรมีแผนสร้างความร่วมมือซึ่งกันในการให้เกิดขึ้นซึ่งประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2560 แต่หลังจากนั้นมาก็ มีการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็ให้เหลือลงลดลงก็ให้เหลือในปี 2558 ก็คือปีที่ผ่านมานะครับทีนี้เนี่ย ไปเร็วๆนะครับทีนี้ในอาเซียนเนี่ยเรามีอยู่3ประชาคมหลักๆใหญ่ๆนะครับก็คือ ในอาเซียน Community เนี่ยก็มี AEC ASEAN Economic Community แล้วก็ APSC ก็คือ ASEAN Political Security Community แล้วก็อีกประชาคมหนึ่งก็คือ ASCC ASEAN Social Cultural Community ซึ่ง มี3เสาหลักนะครับไม่ใช่ว่า AEC คืออาเซียนอันนี้คือความเข้าใจผิดของคนไทยเราเป็นอย่างยิ่งนะครับทีนี้ จะขอแตะประเด็นหลักๆก็คือในส่วนของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยเรามีความตื่นตัวกันอย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยตามที่ผู้นำเขาได้เขียนไว้ใน blueprint นะครับหรือว่าพิมพ์เขียว เศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือมีการ ลงทุนต่างๆซึ่งตอนนี้ที่เปิดได้ก็มีแค่ ภาคสินค้าก็คือมีการ ขายสินค้าได้ อย่างเสรีนะครับแล้วก็มีการลดภาษีศุลกากรแล้วก็ การเคลื่อนย้าย ก็คือภาคบริการการท่องเที่ยวต่างๆนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปได้รวดเร็วที่สุดนะครับแต่ส่วนของแรงงานอะไรต่างๆนี้ก็ ยังไม่มีความคืบก็คือเป็นเพียงแค่แรงงานฝีมือเท่านั้นที่มีการเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีในส่วนของแรงงานไร้ฝีมือหรือแรงงานกึ่งฝีมือเนี่ยก็ยังไม่เต็มที่นะครับทีนี้เรามาดูปัญหาหลักๆในอาเซียนเนี่ยว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ โอเคจะสรุปให้เสร็จในภายใน3นาทีนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือ1ระบบการเมืองการปกครองในประเทศอาเซียนเนี่ยต่างกันนะครับเรามีระบบการปกครองที่เป็น สาธารณรัฐอยู่ทั้งหมด6ประเทศเรามีระบบการปกครองที่เป็น Kingdom 2ประเทศเรามีระบบการปกครองที่เป็น Kingdom Democracy 1ประเทศและเรามีการปกครองที่เป็น Absolute Monarchy 1ประเทศซึ่งเราดูว่า ซึ่งถ้าหากดูแล้วเนี่ยระบบการเมืองการปกครองเนี่ยในอาเซียนเนี่ย แทบจะต่างกันอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของนโยบายอาเซียนเวหรือ ก็คือการไม่แทรกแซงซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักเลยก็คืออาเซียนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปยุ่ง เรื่องภายในหรือเรื่องความมั่นคงของอีกประเทศหนึ่งที่ถือว่าเป็นสมาชิกเดียวกันได้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหา ทีนี้ ปัญหาสำคัญก็คือที่ตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่ก็คือปัญหาในเรื่องของพรมแดนนะครับซึ่งในอาเซียนเองเนี่ยก็มีคู่ขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งปันผลประโยชน์การปักปันเขตแดนกันไม่ลงตัวเนี่ยอยู่ประมาณ30คู่กรณีนะครับแต่ทีนี้ ปัญหาหลักๆก็คือปัญหาในส่วนของทะเลจีนใต้นะครับทะเลจีนใต้เนี่ยก็มีคู่แสดงนะครับตัวแสดงสำคัญก็คือมี อาเซียนกับจีนแล้วก็ทีนี้ที่ขัดแย้งกันก็มีจีนกับสหรัฐนะครับ ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าเวลามันสั้นทีนี้ เราจะขอมาว่ามาพูดถึงบทบาทหรือว่าจุดยืนของเยาวชนมุสลิมนะครับต่อ ประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรหนึ่งเราหนีไม่พ้นในส่วนของการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนเพราะเรามีภูมิศาสตร์และก็ที่ตั้งอยู่ใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่คือเราหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับสองทีนี้เราจะปรับตัวอย่างไรให้เข้ากับการเปิดประชาคมอาเซียนซึ่งตอนนี้เปิดแล้วนะครับระยะเวลามาประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับทำอย่างไรหนึ่ง ผมคิดว่าพี่น้องในพื้นที่เนี่ยมีความได้เปรียบนะครับเพราะว่าพี่น้องหนึ่งพูดภาษามาลายูได้พูดภาษาไทยได้นะครับภาษาที่3ก็พยายามให้ได้ก็คือภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางของอาเซียน ทีนี้ในส่วนของอคติต่อเพื่อนบ้านเนี่ยเราพยายามมองเพื่อนบ้านให้มีความเป็น เขาเรียก ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะครับอย่ามองคนพม่าว่าเขาเป็นศัตรูอย่ามองคนลาวอย่ามองคนกัมพูชาว่าเขาเนี่ยด้อยกว่าเราหรือว่าเราเนี่ยมีความซีวิไลซ์กว่าเขาซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับพยายามมองคนให้เท่าเทียมกันนะครับแล้วก็เปิดใจ ยอมรับนะครับ โอเคครับก็ ต้องขอหมดเพียงเท่านี้เวลาสั้นจริงๆครับ
เวลานะก็ถือว่า ข้อมูลนะอาจจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าด้วยกับระยะเวลาด้วยนะครับก็ต้องขอมาพี่น้องด้วยนะครับสำหรับ วิทยากรผู้ร่วมเสวนาของผมก็ได้เตรียมข้อมูลมาเยอะมากนะครับแต่ด้วยกับระยะเวลาที่มีจำกัดนะครับก็ ผมก็ขอจบนะครับการเสวนาด้วยไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับบทบาทเยาวชนมุสลิมต่อ สถานการณ์โลกปัจจุบันนะครับเราได้รู้ไปว่าสถานการณ์โลกปัจจุบันเนี่ยเกิดอะไรบ้างแล้วก็ในกลับมาในบ้านของเรานะครับว่าเกิดอะไรบ้างแล้วก็เรามีจุดยืนยังไงบ้างนะก็คิดว่านะครับพี่น้องนะครับคงได้รับประโยชน์จากการเสวนานะครับในเวทีของนักศึกษามหาลัยฟาตอนีไม่มากก็น้อยนะครับก็ สำหรับผมนะครับแล้วก็ทีมงานเนาะถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขอมาด้วยนะครับพี่น้องครับในลำดับต่อไปนะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ นะครับแขกผู้มีเกียรติของเราทั้งสองท่านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องหลายท่านนะครับอาจจะ รอชมนะครับแล้วก็รอดูว่าแขกสองคนนี้เป็นใครนะครับ ณตอนนี้นะผมขอเรียนเชิญนะครับดร.ตาลนะครับมาเสวนาในหัวข้อปลุกคนธรรมนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมใน ยามเย็นในวันนี้นะครับก็ให้ขอเรียนเชิญครับ